สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 26 กรกฎาคมนะคะ วันนี้เราก็สอบงานก่อสร้างสนามบินอีกวันหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีแค่2บริษัทร่วมกันค่ะ นายจ้างก็จะสอบเหมือนเดิม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพามารับชมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ย
อ๋อ มาแต่จังหวัดใดก่อน
สารคามครับ
สารคามอำเภอหยัง
อำเภอนาเชือกครับ
นาเชือกเนาะไอ้จะมาแต่จังหวัดใด
บึงกาฬครับ
บึงกาฬ อันนี้เด้มาแต่จังหวัดใด
อุดรครับ
อุดรอันนี้เด้
อำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมอุปกรณ์อยู่นะคะ สู้ๆเด้อ ห้ามสั่นเด้อเจ้าห้ามสั่นเด้อ ห้ามสั่นเดี๋ยวเพิ่นสิเอิ้นนายจ้างมาเบิ่งกะบ่ต้องสั่นก็เฮ็ดปกติ ก็มัดสี่มุม
อันนี้สองมือใช่ไหม
ครับ
สองมือใช่ไหม
เอาไม่ค่ะสอบเลย
เอาสอบเลยอ๋อสอบเลย
กำลังเรียกนายจ้างลงมา
มาก็ครับ3 2
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนนายจ้างกำลังสอบมัดเหล็กนะคะ
นี่ครับนายจ้างมาทำตัวนะครับ
เดี๋ยวเราไปดู
ทางนี้เลยค่ะ ทางนี้เลยค่ะเดินมาเลย
มัดเหล็ก
ตามเลยตามเลยครับตามเลย
ตามไปตามเพื่อนไปย่างไปเลย
1 2 3 4เรียงเลยค่ะ1 2 3 4แล้วก็ มาหยิบอุปกรณ์ของตะปูคนละ4ตัวค้อนนะคะ คนละอัน
ตะปูซี
ตะปูสี่สี่ดอกไม่ใช่ตะปูสี่
เรียนตามลำดับนะตามลำดับตัวเอง เดี๋ยวต่อไม้นะคะเอาไม้เล็กขึ้นมาหรือว่าเล็กเลย คนละ4ตัวนะคะ4มุม ไม่เอาเดินนะคะตะปูประมาณต่อเข้าไปประมาณ
ต่อตรงๆนะฮะ ต่อครึ่งหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งของตะปู พอ
ไม่ต้องต่อ
เพราะว่าต้องถอนด้วยเดี๋ยวถอนยาก พี่เบอร์20ไม่ต้องรีบขนาดนั้นพี่พอแค่พอแล้วแค่นี้พอแล้วถอนแล้ว พอพี่พอ
ยังได้ถอน
อีกตัวหนึ่งพี่กี่ตัวแล้ว อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
อีกตัวหนึ่งมิกไปแล้วใช่ไหม
แกตอกมิด
มิกไปแล้ว
โอเคถอนเลยค่ะถอนเลย
<laughs> ถอนออกถอนตะปูออก
ถอนออกแล้วก็เก็บตะปูด้วย
อ่าท้ออะไรครับ
เอาตีนเหยียบไว้
เดือนหน้าครับประมาณวันที่ เวลาจะแจ้งทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ที่สนใจจะไปงานสร้าง นะครับก่อสร้าง หรือว่างาน มีคนไทยไปทำงาน สนใจต้องการก็ รอบต่อไปนะครับ แจ้ง
คนไหนสนใจก็รีบติดต่อไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนายจ้างมาอีกรอบหน้าประมาณวันที่20
那么等下你那个多少了？
เงินเดือนตอนนี้กรรมกรเขาให้26,000ช่างไม้ 27,000ช่างเหล็ก28,000อันนี้เป็นตัวแทนนายจ้างจากงานก่อสร้างสนามบินนะคะ ก็จะมาชี้แจงเกี่ยวกับรายละเอียดเงินเดือนที่จะได้รับนะคะ สำหรับคนไหนสนใจต้องรีบติดต่อเข้ามาสมัครทางออนไลน์กับพี่อิ๋วนะ เพราะว่าไม่ได้มีบ่อยๆ
ช้อนคนค่ะทุกคน ถ้าคือทำงานได้แบบ ธรรมดาก็คือทั่วไปอย่างเงี้ยจะได้อยู่ประมาณ500ต่อเดือนค่ะได้เพิ่มต่างหากนะคะ
ตอนนี้ก็คือทางนายจ้างเขาจะมีโบนัสให้นะคะ ถ้าทำงานทะลุเป้า
สำหรับคนที่ทำงานดี สูงสุดจะได้รับ1เดือนคือ 1,000 เหรียญค่ะ
ก็คือจะได้รับเพิ่ม
啊，那如果说假设常常请假啦，然后
1,000 เหรียญคนที่ทำความดีหมายถึงว่า ไม่ขาดไม่ลาไม่สายไปทำงานปกติ
没有配合加班呐，或是工作表现不好，这些可能
นะคะ อันนี้แปลจากนายจ้างพูดนะ
没有。
และบางคนนะคะที่ไม่ได้ให้ความร่วมมือในการทำ OT หรือว่าลาบ่อยนะคะขาดลามาสาย ก็อาจจะไม่ได้เลยในส่วนของเงินพิเศษรายเดือนนี้อาจจะเป็นศูนย์นะคะ
เงินเดือนพิเศษนะคะ ก็คือถ้าคนไหนไม่ให้ความร่วมมือในการทำโอก็จะไม่ได้พิเศษนะคะ
所以各位到台湾之后呢，
ก็คือจะให้เพิ่มจากเงินเดือนนะคะ
要选择你最擅长的一个工种。
และทุกคนเมื่อได้เข้าทำงานแล้วขอให้เลือกช่างที่ตัวเองถนัดที่สุดด้านที่ตัวเองถนัดที่สุดเป็นหลักก่อนนะคะ
这样你的表现才会比较好，你拿的奖金才会比较多。
มันจะส่งผลต่อเรื่องการทำงานของเรา ในการแสดงศักยภาพของเราแล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานของเราให้มากที่สุดและ มันจะมีส่วนมีผลเกี่ยวกับเรื่องโบนัสที่เป็นรายเดือนของเราค่ะ
所以等一下面试的时候呢，我会问大家哦，你希望第一个想要进去的选择的工种是哪一个？第二是哪一个？第三是哪一个？
เดี๋ยวเวลาสัมภาษณ์นะคะจะถามความสมัครใจของแต่ละคนว่าทุกคนอยากจะไปตำแหน่งอะไรก่อนอันดับแรกอันดับสองคืออะไรอันดับสามคืออะไรโดยที่ให้แต่ละคนเลือกเองนะคะ
那我们会尽量满足他们一进来所想要的一个工作。
นายจ้างจะให้เลือกตำแหน่งที่ตัวเองอยากจะไป
และเราจะพยายามก็คือ
ก็คือ 3 ตำแหน่ง
ให้ตามความประสงค์ของแต่ละคนนะคะ
ก็คือจะให้ทุกคนไปตามความต้องการของเราว่าเราถนัดอะไร
如果你第一个顺位的工种已经没有了，那我们就安排第二个顺位或是第三个顺位，
นะคะ นายจ้างดีมากเลยนะคะใครอยากสนใจจะไปรี
以此类推。
ถ้าหากตามที่เราเลือกตำแหน่งแรกสมมติว่าตำแหน่งเป็นชั่วคราวนะคะเราก็จะเริ่มจากก็จะเป็นตำแหน่งถัดไปที่เราเลือกไว้อันดับ2และอันดับ3ตามลำดับนะคะ
บติดต่อมานะ
OK，那有没有什么问题？
เพราะฉะนั้นต้องรีบติดต่อมานะคะ ก่อนที่จะเต็มนะคะ ดูคนมาสอบ
มีใคร มีข้อสงสัยหรืออยากมีคำถามอะไรไหมคะ เรื่องเงินเดือนเรื่องอะไรมีคำถามไหมคะ
ต้องถามบริษัท
อันนี้เดี๋ยวเราคุยกับบริษัทอีกทีนึงเนาะ ของพี่ค่ะพี่ข้างหลังก่อน
ไออาหารสามเวลาเปล่า
สามมื้อใช่ไหมใช่ไหมคะใช่ค่ะสามมื้อค่ะ
อาหาร3มื้อ เขาถามว่าอาหาร3มื้อ
แล้วก็พี่ค่ะ
แล้วหักยังไงครับหักยังไงแล้วค่าแล้วได้หักค่าอะไรมั่งครับ
ก็หักค่าอาหารที่ทานตามกฎหมายปกติคือ 2,500 เหรียญไต้หวันนะคะแล้วก็หอพักเนี่ยข้างหลังอยากคุยกันนะเดี๋ยวพี่จะถามนะข้างหลังนู่น
รายการหักรายการหักนะคะ
เราฟังนะ เรื่องรายละเอียดค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าอาหารที่พักมันอยู่ในสัญญาจ้างในส่วนรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวบริษัทจะชี้แจงอีกทีนึงเนื่องจากเราต้องประหยัดเวลาในการสอบนะครับแล้วก็เนื่องจากให้เวลาในจ้างเพียงพอในการทำงานเข้าใจไหมครับเรื่องค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมาคุยบริษัทแล้วมันมีสัญญาจ้างระบุอยู่แล้วนะครับ
那我跟他们讲一下宿舍的跟餐食的部分。
สองคนข้างหลังไม่คุยนะเดี๋ยวพี่จะเรียกมาข้างหน้านะยังไม่คุยนะคะ
ครับ
ก็คือเดี๋ยวอธิบายคร่าวๆเนาะหอพักเนี่ยอยู่ห้องละประมาณ8คน
นอนห้องละ 8คนมีแอร์ทุกห้องหอพักสร้างใหม่
จะมีแอร์ทุกห้องเป็นหอพักสร้างใหม่นะคะ ส่วนอาหารก็คือกินวันละ3มื้อ
อาหารมีให้3 มื้อ
เช้ากลางวันเย็นมีให้พร้อมนะคะอาหารกลางวันเนี่ยเขาจะมีเป็นข้าวกล่องให้กับข้าว3อย่างน้ำซุป1อย่างแล้วก็ข้าวสวย1ที่นะคะ
เช้ากลางวันเย็น ข้าวสวย1ที่น้ำซุป 1อย่างอาหาร1อย่างเป็นข้าวกล่อง
อาหารกลางวันเนี่ย เขาจะทำข้าวกล่องโดยที่ไม่ใช่ข้าวกล่องที่เป็นกล่องโฟมค่ะเป็นข้าวกล่องที่มัน เหมือนกับเราใช้เราต้องล้างเองแล้วเราใช้งานได้เพราะฉะนั้นอ่ะ มื้อกลางวันเราต้องทานแล้วเก็บล้างถ้วยกล่องของตัวเองแล้วก็คืนบริษัท จะเป็นอย่างนี้ทุกวันนะคะส่วนมื้อเช้ากับมื้อเย็นเนี่ย จะทานที่โรงอาหารนะคะแล้วหอพักและโรงอาหารที่ต่างๆเนี่ยจะมีพนักงานทำความสะอาดดูแลความสะอาดให้เราอยู่แล้ว ส่วนค่าอาหารที่พักพวกนี้ก็คือผ่านตามกฎหมายอยู่แล้วเนาะเดือนละ 2,500 นะคะไม่มีหักป่า มีใครสงสัยอะไรไหมคะ
ไม่มี
大家好，
ครับสวัสดีทุกท่านครับ
我是山西龙工这个雇主的委托。
ของบริษัทอย่างรักซึ่งได้รับมอบอำนาจจากนายจ้างซัมซุง ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการดูแลการกินการอยู่ของทุกท่านขอกราบสวัสดีทุกท่านครับ
各位在台湾除了工作以外的事情，就是我们公司来协助我们雇主来照顾各位，所以有任何的问题都可以找我们的管理人员服务大家。
ในนามบริษัทอย่างรักในสายงานจะมีพ่อบ้านแล้วก็มีล่ามซึ่งจะดูแลการกินการอยู่ของทุกท่านมีปัญหาไม่ว่าจะปัญหาการกินการอยู่อะไรให้ปรึกษากับฝ่ายบุคคลของเขาได้ตลอดเวลาครับ
好，我们公司成立了30年，我在公司服务了25年。我结论3个重点，希望这3个重点大家一定要记住。
ต่อไปนะครับเขาจะแนะนำในฐานะบริษัทอย่างรักบริษัทอย่างรักตั้งมา30 ปีแล้วก็เขาอยู่ในบริษัททำงานอยู่ในบริษัท25 ปี แต่เขาจะมีจุดประเด็น3หลักการเดี๋ยวขอให้ทุกคนตั้งใจฟัง3หลักการไหน
好，第一点，
ข้อแรก
好，最重要的就是注意安全，什么事都要注意安全，不管你在工作、生活，到外面买东西、走路都要注意安全。平安的到台湾工作，3年、4年满了之后，平安的回来泰国，把钱带回泰国照顾家里面。
อันดับแรกเขาคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวันหรือว่าในไซต์งานออกไปที่ไหนยังไงต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเขาหวังว่าทุกคนน่ะ
การออกนอกพื้นที่ ความปลอดภัยก็เป็นที่หนึ่งนะครับ
ได้ทำงานอย่างปลอดภัยได้เงินได้ทองกลับมาอย่างปลอดภัยครับ
所以重复一下，第一点，安全，安全，再安全，记在脑袋里。
อันดับแรกก็คือ ปลอดภัยปลอดภัย
นะครับเรื่องความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งนะครับ
คำนึงถึงความปลอดภัยสำคัญที่สุดครับ
OK 吗？
โอเค
好，第二点，
เรื่องที่สองนะครับผม
不要喝酒啊，停到一点点了啊，尽量卖停到。
ห้ามกินเหล้าเยอะๆนะครับผม เพราะว่าคนไทยก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องการกินเหล้านะครับ
OK。第一个，因为你们喝了酒就糊涂了。
บุคคลคนใดเสพยาเสพติดเขาจะดำเนินตามกฎหมาย
OK，第三个，不要跑出去不见了，不回来了，
เรื่องที่สามนะครับ
我会找到你。
ห้ามหนีแขกนะครับ
แล้วก็ ห้ามหนีออกไปก็คือคล้ายๆว่าหนีแขกหรือว่าหนีออกไปแบบภารการไม่ได้ขออนุญาตยังไงก็ช่างเขาต้องเจอตัวเราแน่นอน
ลักลอบออกไปนะครับ ออกไปก็ต้องอยู่ในกฎหมายห้ามออกไปนอกพื้นที่โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
这3点记起来了吗？
สำหรับคนที่เข้ามารับชมนะคะก็คือตอน
จำได้ไหมครับ3 ข้อที่เขาพูดนะครับ
เข้าใจไหม
นี้ไซต์งานสนามบินนะคะ
OK ไหม OK，好，第三个重点，
ให้ค่าแรงนะคะกรรมกร 26,000 26,000 เหรียญนะคะช่างเหล็ก
第三个重点，好，第三个重点，我们要互相跟老板沟通嘛。
28,000นะคะช่างไม
啊，我们杨纳可是服务大家的，会每个月谈座谈会，开座谈会，或者你有问题，我们在会议中
้ 27,000 แล้วก็ตอนนี้กำลังคุยรายละเอียดเกี่ยวกับ การทำงานในไต้หวันนะคะ จะมีเงินพิเศษให้
或者私下都可以找我们的主管同仁们
ต่อเดือนด้วยนะคะสำหรับคนไม่ขาดไม่ลาไม่สาย
沟通协调，把你的问题
สำหรับคนไหนสนใจนะคะก็คือสามารถติดต่อสมัครทางไลน์ไว้ได้เลย
提出来，我们来共同解决。
เพราะว่า
千万不要
นายจ้างจะมาสอบอีกครั้งก็คือวันที่
罢工
20 สิงหาคมนะคะ
或者是抗争资方，这个都是很大的错误。
เนื่องจากเราไปทำงานมีสัญญาการว่าจ้างระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเขาจะเป็นผู้ดูแลเป็นส่วนกลางแล้วเขาจะมีการ
ใช้สัญญาจ้างแบบถูกกฎหมายนะครับเขาจะเป็นผู้ดูแลทุกอย่าง
แบบว่านัดประชุมกันทุกเดือนมีอะไรให้ปรึกษา
นะครับผม ในนามบริษัทแล้วก็จะ
อันนี้จะเป็นการ
กันให้เป็นคนกลางเป็นสื่อให้กับระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเข้าใจไหมครับ
ให้รายละเอียดนะคะสำหรับ ผู้ที่มาสอบวันนี้นะคะ
所以有任何的问题
ต้องทำความเข้าใจก่อนเดินทางเข้าไปว่า
找我了啊，
เราจะไม่ได้หลอกคนเข้าไป
或找我们的同仁，看到我可以跟我讲，
เพราะว่าเป็นการชี้แจงจากนายจ้างตรงๆนะคะ
我绝对会帮大家解决各位的问题。不要有轻举妄动不好的
ปัญหาต่างๆนะครับสามารถ เขาแล้วก็ติดต่อเขาได้
行为。
ห้ามสไปงานห้ามไปทำอะไรภาระตามอำเภอใจมีอะไรให้ปรึกษากัน
ก็นายจ้างจะชี้แจง
แล้วก็อยู่ใน
แต่ทาง
เป็นลักษณะ
หน่วยงานที่
ขอบเขต
ว่าห้ามหนีแท็กห้าม
ดูแลองค์กรของเรานั่นแหละ
กฎข้อบังคับของ
นะครับไม่ว่าจะเจอตัวนายจ้างเองหรือว่าเจอลูกน้องเขาให้ไปปรึกษากับเขาได้ตลอดเวลา
เล่นการพนันหรือว่ายาเสพติดนะคะ เพราะว่า มีเยอะ นะคะ
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
โอเคไหม
<laughs>
这三点一定要放在心里。我欢迎各位到台湾好好的赚钱。
สามข้อที่เขา
สามข้อที่เขาขอเสนอมานะครับ
กล่าวเมื่อกี้เรื่องแรกเรื่องความปลอดภัยเรื่องที่สองเรื่องไอ้ยาเสพติดไอ้
จะเสนอสาม
เรื่องเหล้าเรื่องการทำงานสามข้อที่สามที่อย่างที่พูดเมื่อกี้
นะครับ สามเรื่องนะครับที่ขอวันนี้
เขาก็หวังว่าทุกคนมีโอกาสไปทำงานแล้วก็อยู่ร่วมกันกับเขา
ขอให้ความร่วมมือ
最后一句话要讲，这25年的经验，这个案子的老板，他们的宿舍、
นายจ้าง
生活
สนามบินเถาหยวนนะคะสำหรับคนเข้ามารับชมใหม่นะ
各方面几乎都是最好的。希望大家这一次珍惜你们去台湾工作的机会，
คนที่กำลังพูดอยู่ก็คือจะเป็น บริษัทยางรัฐนะคะที่ดูแล
也把我们台湾最大的建设建设起来，机场。
งาน ก่อสร้างสนามบินเถาหยวนนะคะเอาเสียงที่อยู่หมด
那谢谢大家。
ตลอดที่ผ่านมาบริษัทซัมซุงเป็นบริษัทที่ top number one ดีที่สุดแล้วและหวังว่าทุกคนได้มีโอกาสไปทำงานกับเขาและได้อยู่ภายใต้การดูแลของเขาขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ตลอดที่ผ่านมาที่เราอยู่ด้วยกันนะ
ขอบคุณค่ะ เดินมาปิดให้หน่อย กดข้างบนนี่ไม่ใช่ปิด กดข้างบนหน่อยคุณรู้สึกยังไงคุณได้มาคุมสอบวันนี้
ดีใจมากเลยครับ โอ้ยได้ไปไต้หวันสักที
<laughs>
รอตั้งนาน
สอบติดต้องเฮไหม
ใช่ มันต้องเฮ รอตั้งนาน
คุณคุมสอบ2 วันคุณเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย ฟิกฟิกฟิก
อันนี้ไลฟ์สดอยู่อ่ะ
ไม่ค่ะ ถ่ายวิดีโอค่ะ ถ่ายวิดีโอเล่นกัน <laughs> ตอนนี้ก็เข้าไปสัมภาษณ์ข้างในนะคะ แต่เราเข้าไปไม่ได้เราส่งกำลังใจไปแล้วนะคะ ให้ทุกคนผ่านนะคะ ก็หลังจากเสร็จตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ว่าทุกคน รู้สึกยังไงที่สัมภาษณ์กับนายจ้างไปนะคะ เป็นจังไหนเพิ่นถามหยังไดเพิ่นถามหยังได
จะถามไปเบิดนั่นแหละ
ถามมาจังไหน
เฮ็ดงานอยู่ไสเคยไปเฮ็ดงานอยู่ไสเนี่ยมาแต่ไส
เหรอ
ค่าแรงส่ำนี้ต้องการ อยู่บ่พอใจอยู่บ่มันก็ถามไปหมด
เสื้อสีส้มอ่ะ
สี่คนนี้ติดไหม
เขาไปตรวจโรคเลยนะจ้างบอกว่า
ครับโอเค
ให้ตรวจไหม
ติดหมดเนาะ
เพื่อนเขาไงถามเขาเลยว่าของเขายังลังเลว่าจะไปตรวจโรคหรือเปล่า
โน่นถามโน่นผมยังไงก็ได้
เนี่ยคนนี้แหละเพราะว่าเจ้านี่แหละ
มาเที่ยวเดียวให้จบเลย
ไปตรวจโรคเด้อ
ตรวจโรคเที่ยวเดียว
เออนี่ของคุณมรกต
ตรวจโรคเลยครับตรวจโรคเลยเดี๋ยวไปกับพี่หลอ
อยากไปเร็วที่สุดตรวจโรคก็ไม่ได้ไปแล้ว
ใช่ ใช่
เป็นหยังคือลังเล
มันบ่มีเงินเชื่อ
เอาเครื่องเดียวใจเครื่องเดียว
บ่มีเงินเชื่อถามที่เราลงไป
อ่ะเอาไปคืนเขาข้างใน เขาถามหยังเด้นายจัง
ถามหลายอย่าง
ถามมาจังไหน
ผมจะถามเราว่า จะได้บินง่ายว่าเราก็บอกว่า สิหาเอกสารแล้วเองก็ได้บินง่าย
เตรียมตัวไว้เลย
บ่บินด่วนแม่นบ่แสดงว่าได้แล้วผ่านแล้ว ไปเฮาก็ไปตรวจโรคซะนะปะ